วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องทักษะการจัดการในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การจัดการเรียนรู้ที่ 4 วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ทักษะในการจัดการทำงานและทักษะในการทำงานร่วมกัน 1. ต้องมีการเข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน 2. ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน 3. ทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และมีลักษณะนิสัยในการทำงาน 4. มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ 5. เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัวค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายความหมายของทักษะการจัดการในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกัน แสดงบทบาทสมมุติในการใช้ทักษะการทำงานร่วมกัน เห็นความสำคัญของการใช้ทักษะและการจัดการในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกัน สาระสำคัญค่ะ การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านอย่างเป็นระบบนั้น ต้องมีทักษะการจัดการในการทำงานอย่างมีกระบวนการคือ มีการวิเคราะห์งาน การวางแผนในการทำงาน การปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอน และต้องมีการประเมินผลงานการทำงานทุกครั้ง ส่วนทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั้น ต้องมีทักษะในการฟัง การพูด และการมีคุณธรรมในการทำงานร่วมกัน ทักษะในการทำงานและทักษะการทำงานร่วมกัน จะต้องมีทักษะในด้านการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ สิ่งจำเป็นในการทำงานร่วมกันก็คือ การสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งเป็นศิลปะในการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีแก่บุคคล เพื่อให้ได้มาซึ่งความรักใคร่ ความนับถือ ความจงรักภักดี และความร่วมมือ ดังนั้นทักษะด้านนี้จึงเป็นทักษะสำคัญในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทักษะนี้เป็นกลไกที่สามารถลดความขัดแย้งในการทำงาน ช่วยอำนวยการในการติดต่อประสานงานเป็นกับแผนกอื่นๆ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จของผลงานค่ะ ทักษะในการแก้ปัญหานะคะ เป็นทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งในการทำงานและบริหารงาน เพราะการปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆก็ตาม จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาและสภาวะต่างๆ ดังนั้นความสามารถในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีระบบไม่ให้เกิดความเครียด ทางกายแล้วก็จิตใจเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้ปัญหาไม่ลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตเกินแก้ไขค่ะ การแก้ปัญหาต้องมีหลักเกณฑ์และวิธีการที่เป็นระบบ เริ่มตั้งแต่การกำหนดแยกแยะสาเหตุของปัญหา มีการตั้งเป้าหมายในการดำเนินการ รวมถึงวิธีการวัดผลหลังการแก้ไข และสร้างมาตรฐานเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเดิมๆค่ะ ทักษะในการวางแผนนะคะ การทำงานที่ขาดการวางแผนที่ดี เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานไม่บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ดังนั้น การมีทักษะในการวางแผนของพนักงานย่อมมีความหมายความสำเร็จ เพราะการวางแผนคือการหาทางเลือกที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดในการปฏิบัติงาน เช่น การใช้แผนระยะยาวในการพัฒนาทักษะและฝีมือของแรงงานทำให้งานที่ออกมามีคุณภาพ เพิ่มมูลค่ากับชิ้นงานหรือผลงานนั้นๆได้ค่ะ ทักษะในด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ค่ะ ด้วยรูปแบบการทำงานและการพัฒนาของการสื่อสารที่ครอบคลุมมากขึ้นในปัจจุบัน ก่อให้เกิดการนำเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานมากขึ้น ความต้องการของตลาดแรงงานผู้ว่าจ้างส่วนใหญ่กำหนดทักษะในการใช้เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ไว้เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของการ รับพนักงานใหม่ๆ เพราะพนักงานที่มีทักษะในเรื่องของเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ จะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นค่ะ ทักษะและความสามารถทางด้านภาษาค่ะ ความก้าวหน้าของการสื่อสารและการติดต่อประสานงานกันมากขึ้นทำให้ทักษะในการใช้ภาษามีส่วนสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะภาษาอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นพนักงานที่สามารถสื่อสารภาษาต่างประเทศได้ จะถือได้ว่า ได้เปรียบอย่างมาก เพราะปัจจุบันมีผู้ลงทุนบริษัทจากต่างประเทศ หรือการติดต่อค้าขายระหว่างประเทศมากขึ้น องค์กรที่มีพนักงานที่มีทักษะความสามารถด้านภาษาที่สามารถพูดได้หลายภาษาจึงเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนางสาวปิยพรเหลาว่านค่ะ รหัส 54101209113 ค่ะ